สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็น วันที่สำคัญอีกรอบหนึ่งครับอะไรเอ่ยมาทุกไตรมาสนะครับ banlist ของ OCG นั่นเองครับผมซึ่งเป็น banlist ที่จะ น่าจะมีผลในวันที่กรกฎานะครับเดือนกรกฎาเป็นต้นไปนั่นเองนะครับก็ยังไม่ได้ดูเลยเพิ่งรู้เมื่อกี้เมื่อ5นาทีที่แล้วนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่า banlist OCG รอบนี้จะมีอัปเดตอะไรบ้างครับแต่ก่อนที่เราจะเข้า banlist ครับก็ สำหรับทุกท่านที่ชอบชมคอนเทนต์ Master Duel ต่างๆ นานาหรือว่าคอนเทนต์ยูกิครับก็อย่าลืมกด Subscribe ครับข้างล่างแล้วก็อย่าลืมกด follow ที่ twitch.tv/pca221 ด้วยนะครับผมคลิป YouTube ลงทุกวันเว้นวันครับก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆ นานามากมายหลากหลายชนิดนะครับให้ท่านได้เลือกสรรรับชมนั่นเองนะครับโอเค มาดูกันดีกว่าว่า banlist รอบนี้มีอะไรบ้างนะครับผม โอเคน่าจะมาละ OCG Forbidden and Limited List นะครับหรือว่า Ban List Update นั่นเองครับมีผลวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ 2023 ก็คืออาทิตย์หน้านั่นแหละนะครับ เป็นOCG นะครับอันนี้น่าจะรู้ดีเพราะว่ามันคือคลิปนี้แหละคลิป Ban List OCG นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่การเปลี่ยนแปลงครับ Unlimited ปลด ใส่ได้ 3 ใบนะครับใบแรกมี AFD ครับ Ancient Fairy Dragon นะฮะอันนี้ก็ ไม่แปลกมากนะครับไม่น่าจะพลิกโผอะไรสักเท่าไหร่ AFD นี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่า มันไม่ทำอะไรแล้วนะครับพอ errata แก้เทคไปก็ทำให้การดู balance ขึ้นแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับก็ จริงๆก็นั่นแหละค่อยๆปลดมาเพื่อเช็คว่ามันก่อผลอะไรหรือเปล่ามาลงมะเร็งอะไรหรือเปล่าแต่ว่า ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็เลยปลดมา3ใบครับตามระเบียบมังกรซิกเนอร์ก็จะได้กลับอยู่ด้วยกันอีกครั้งนั่นเองนะครับ โอเคครับ AFD ใบแรกใบต่อไปครับ Salamangreat Gazelle ครับ Gazelle สำหรับแฟนๆ Salamangreat ทุกท่านครับก็ยินดีด้วยครับคุณได้ของดีที่สุดใน deck นะครับกลับไปอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับมากรอกเพิ่มไซส์สักนิดหนึ่งแล้วกัน Gazelle 3ใบครับก็ทำให้สลัดแทบจะเกือบมา full power อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ยินดีด้วยครับแล้วก็ยินดีกับของใหม่ที่เพิ่งได้ออกมา support Salamangreat อันใหม่ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าสลัดใส่ของใหม่พวกนั้นมากน้อยเพียงไรนะครับแต่ว่า ก็ทำให้ deck มีอัปเดตมากขึ้นแล้วก็ทำให้ deck เก่งขึ้นนะครับได้อย่างเห็นได้ชัดแล้วกันเห็นได้ชัดไหมก็ไม่รู้แต่ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่ามันน่าจะมี power มากขึ้นนั่นเองนะครับ ใบต่อไปครับซาริวจาสเกลเดรสครับจาก2เป็น3ใบซึ่งอันนี้ก็ มันแปลกที่TCG น่าจะใส่ได้ 3 ใบตลอดเนอะตอนนี้ OCG ก็ตามไปนะครับ ใส่ได้ 3 ใบ เพราะว่า deck ที่ใส่ซาริวจามีแต่ deck FTK ประหลาดๆแล้วก็ deck ที่แบบ วนของแปลกๆนะฮะ <laughs> นั่นแหละครับคือแบบเหตุผลที่ซาริวจาแบบโดน limit หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจโคนามิเหมือนกันครับ แต่ว่ามัน limit มาก็ค่อนข้างจะนานอยู่พอสมควรนะ พอค่อยมาปลด 2 ปลด 3 ก็คงจะรู้แล้วแหละว่า นอกจาก deck ประหลาดๆนะครับ ที่สแปมซาริวจาจั่ว4นะฮะก็ไม่ค่อยจะได้ทำอะไรมากนั่นเองนะครับ เกาหัวเลยกู โอเคครับ มีอีกหรือเปล่า ใบต่อไปครับเทราไมโทลไมอัสครับ จาก 2 ไป 3 ใบ อันนี้ก็ปลดแบนมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนอะจากเป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 นะครับ แล้วก็ตามระเบียบครับ ก็รอบนี้ก็ใส่ได้ 3 ใบ เพราะว่าไม่เห็นเทราไนท์เป็น meta นะครับ ก็ <laughs> อย่างน้อยในมุมของผมก็ยังไม่เคยเห็น นะครับ ก็ดีครับ แฟนๆเทราไนท์ทุกท่านครับ ยินดีด้วยครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีใบอื่นที่ยังโดนแบนอยู่นะครับ หรือไม่มีแล้ววะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าก็ได้ส่วนหนึ่งกลับไปก็ถือว่ายินดีด้วยครับ กลับมา full power อีกครั้งหนึ่งครับ Unlimited มีอีกหรือเปล่า มีครับ Blackwing Steam the Cloak ครับ เหยื่อของ Haki Fight Back ครับ ก็ ปลดออกมาตามระเบียบนะครับ จาก 2 ไป 3 ใบ นั่นเอง ยิ่งเห็น Blackwing Combo ใน Master Duel ก็รู้สึกปวดหัวเหมือนกันนะ มันเล่นอยู่ฝั่งเดียวเหมือนกันนะ แบบลำยาวๆ แต่ว่า deck Synchro ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ก็ไม่ค่อยจะส่งผลแตกต่างอะไรมากแล้วกัน เฮ้ย แต่ว่าเห็นแล้วเหนื่อยใจทุกครั้ง Blackwing เพราะว่าขี้เกียจอ่านเทคนะแม่งเยอะเกิน มีอีกหรือเปล่า มีอีกครับ อันต่อไปครับ Thunder Dragon Hawk ครับ จาก 2 เป็น 3 ก็ที่แล้วเป็นน่าจะ 1 ไป 2 แล้วก็ไป 3 เนอะก็ Thunder Dragon ก็ไม่ค่อยจะได้ทำอะไรเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกว่าไปใน list ที่แล้วว่าโคนามิค่อยๆจะปลดปล่อย Toss Format ออกมาแล้วนะครับ ก็ เทียบแรกเทียบที่จะแบบเรียกได้ว่าแทบจะแบบสมบูรณ์แล้วนะครับ ทั้ง 4 อันก็แทบจะกลับไปเป็นเหมือนยุคก่อนหน้าที่มันเพิ่งออกมาใหม่ๆแล้วกันเนอะ Dragon Hawk 3ใบครับ ก็แฟนๆ Thunder Dragon ครับแหนรอบนี้นี่ปลดเอาใจแบบของเล็กต่างๆ มากมายหลายๆ deck เลยเนี่ย มามีอะไรอีกครับ Fire Formation Tenki ครับ จาก 2 ใบ 3 ใบก็ สำหรับ ไทบิเกตนะฮะ คุณได้เพิ่มแล้วนะครับ คุณได้เทงคีกลับมา 3 ใบอีกครั้งครับ ไม่ว่าจะเป็นไทบิเกตเป็นซูเดียกหรือว่า deck ที่เล่น Beast Warrior ทั้งหลายครับ ก็ยินดีด้วยครับ ผมเล่น Vanquish Soul นะ แต่ว่า Vanquish Soul ไม่ใส่เทงคีครับเพราะไม่มี <laughs> มีแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ ก็เลย ปล่อยมันเหงาๆไปนะครับ เทงคี2ไป3ก็ได้การ์ด search เพิ่มอีกใบครับ ส่วนโรต้านี่น่าจะ1ยาวๆตลอดไปนะฮะ อันนี้ turn ละครั้งไหมเนี่ย อ๋อ มัน activate ได้ turn ละครั้งนะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ได้ดีเท่าโรต้านะ ใบต่อไปครับ Nadir Servant จาก2ใบ3ใบครับก็ Dogmatika ครับที่โดน limit 1มา ก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่แต่ว่าพอมีการ์ดใหม่ออกมา ซึ่งก็ทำได้คล้ายๆกันนะครับ ก็ ทำให้ใบนี้ก็ค่อยๆปลดออกมาแล้วว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ ในตอนนี้เพราะว่าเกมมันแทบจะไปไกลกว่ายุคที่แบบ Dogmatika มี Nadir Servant 3ใบแบบน่าจะไปไกลโขและไกลมากแล้วนะครับ ก็ปลดออกมาใส่3ใบก็ยินดีด้วยครับ <laughs> ยินดีด้วยกับทุก deck ที่เล่นเลยที่เล่นพวกนี้นะครับ ก็ แหมปลดออกมาแทบจะเรียกว่าแบบปล่อยของดีกว่าปล่อยของจาก semi limit ว่ามันไม่ทำใบไหนไม่ทำอะไรแล้ว แล้วก็ปล่อยออกมา3ใบนะครับ มีหรือเปล่า Spellbook of Judgment ครับจาก2ไป3ก็จาก0ไป1ก็ไม่มีผลครับ1ไป2ก็ไม่มีผลครับ2ไป3ก็ไม่มีผลครับ ทุกใบแม่งเหมือนกันหมดเลยเนี่ยตั้งแต่พูดมาเนี่ย <laughs> แทบจะเป็นอย่างนั้นทุกใบเลยนะครับ ก็ค่อยๆจะเคลียร์ list ของ Semi Limit ออกไปนะครับโคนามิจะทำ Semi Limit ต่ออีกไหมดีกว่านะครับ น่าจะไม่ต้องทำแล้วล่ะดูทรงแล้วนะครับ ใบต่อไปครับอ๋อ Semi Limit ครับ ใบแรกครับ Armageddon Knight ครับจาก1ไป2ก็ สำหรับ Orcust Boy นะครับ ตอนแรกก็อยู่1มาค่อนข้างที่จะนานอยู่เหมือนกันนะก็ ปลดมา2ใบเพื่อดูก่อนว่า มันจะส่งผลอะไรหรือเปล่านะครับ เมื่อ normal ส่ง monster ธาตุมืดจาก deck ลงสุสานนะครับ คงไม่มีใครส่ง Tear เนาะไม่มีใคร normal summon Armageddon แล้วส่ง Tear เนาะ <laughs> ไม่น่าจะจำเป็นขนาดนั้นนะครับ Armageddon Knight ครับสำหรับแฟนๆ Orcust นะครับผมใบต่อไป Super Heavy Samurai Bike ครับจาก3ใบ2อันนี้เป็นใบแรกเลยนะที่ปลดจาก3ปลดจากมากกว่ามันน้อยกว่า ไม่ใช่ปลดสิ limit จากมากกว่ามันน้อยกว่านะครับ ก็ Super Heavy Samurai ก็ค่อนข้างที่จะ เป็น engine มาแรงอยู่เหมือนกันนะ รู้สึกช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโผล่มาบ่อยนะครับ ทำให้ Bike จาก 3เหลือ 2 ก็ถือว่า <laughs> นี่เอาจริงเอาจริงไหมไม่คิดไม่ฝันเลยนะ ว่าจะมี Super Heavy Samurai อยู่ใน banlist แบบ ตั้งแต่แบบมันออกมาใหม่ปุ๊บแบบโอ้มันคงเป็นแบบ deck gimmick เอาฮาเอาตลกอะไรเงี้ยมันคงไม่อยู่ใน banlist หรอก ปรากฏว่า ออกของซับมาโหดเกินไปนะครับแม่งกลายเป็น engine แล้วก็เย็บต้องมาไล่ limit ทีหลังนะครับโคนามิทำให้ deck ที่แบบ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ก็อยู่ใน banlist จนได้นะครับ <laughs> 3ไป2ใบครับก็ ลด consistent ได้นิดนึงแล้วกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ก็ลองรอดูกันต่อไปว่ามันจะยังอาการหนักอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ใบต่อไปครับแพงคิสเหมียวเหมียวมูครับจาก1เป็น2ก็ สิ่งที่ขาดหายไปนานจาก ยูกิ meta ช่วงนี้ก็คือนั่นแหละแพงคิสนะครับ ตอนแรกที่เหมียวเหมียวมูไป1เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่นะครับสำหรับแฟนๆแบบแพงคิสทั้งหลายแหล่นะครับ แต่พอตอนนี้มาใส่ไป2ใบก็น่าจะทำให้มี consistent มากขึ้นครับ combo แพงคิดค่อนข้างที่จะทำอะไรได้น้อยนะครับ ในตอนนี้เนาะ แต่ว่าก็ต้องรอดูต่อไปครับว่ามันจะยัง ปลดออกมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดหรือถูกนะครับ แต่ว่าผมว่า1ไป2ก็มันก็ไม่ค่อยต่างกันหรอก มันน่าจะต่างแหละเพราะมันเป็นลิงก์หนึ่งนะครับ ก็ทำให้วนของใช้ได้อีกรอบนึงเพราะว่าตอน limit 1เนี่ยคนแทบจะทิ้งมันไปเลยนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยจะให้เห็นสักเท่าไหร่ปลดออกมา 2 จะได้เห็นคนเล่นแพงคิดมากขึ้นนะครับ ใบต่อไปครับ Block Dragon ครับจาก3ใบ2นะครับ Block Dragon นี่ OCG นี่อยู่มา 3 มาแบบทั้งชีวิตนะฮะ <laughs> น่าจะอยู่ 3 มาแทบจะตลอดเวลาครับไม่เหมือน TCG นะครับที่แบบติดแบนไปแล้วนะครับ TCG แบน Block Dragon แบบนานแสนนานนะครับแต่ OCG ไม่มีนะครับ อิสระทางการขุดหินนะครับ ก็ในที่สุดเขาก็รู้สักทีนะครับว่าการ search 3ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็น่าจะไปปะปนอยู่ในกับ deck อื่นๆด้วยแหละทำให้มันเจอปัญหาอันหนักหน่วงนะครับ Block Dragon เป็นการ์ดที่ คือการ์ดที่ search มากคือการ์ดที่ทำให้ search แบบมากกว่า 2 ใบในใบเดียวผมว่า มันจะเกินไปนะมันไม่ควรมีอยู่จริงนะแบบพวกเนี่ยไอ้ Block Dragon Engage ที่แบบจั่วหนึ่งอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกัน feel คล้ายๆกันแล้วกัน แต่ว่า Block Dragon นี่น่าจะเก่งกว่าเพราะว่ามัน search ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลย <sighs> เลิกปริ้นของแบบนี้ออกมาเถอะโคนามิปริ้นออกมามันก็ต้องมาไล่แบนทีหลังนะครับ <laughs> ใบต่อไปครับออกหมดแล้วครับ ต่อไปเป็น Limited ครับ Monkey Board Performable Monkey Board ครับ จาก 0 ไป 1 ก็สำหรับเปเป้นะครับ หรือว่านั่นแหละ Performance Performable นะครับ ก็ Monkey Board ถูกปลดออกมาแล้ว จริงๆ มันปลดออกมาจาก TCG เนี่ยออกมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าก็มี combo ที่ใช้ Monkey Board แหละ แต่มันก็เป็น combo Pendulum ทั่วไปนะครับ ไม่ได้ End Board ก็ไม่ค่อยจะต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับ Monkey Board ไม่ได้ทำให้ End Board แบบดีขึ้น หรือว่าทำให้ deck แบบกลายเป็น deck ที่โหดหิน มหาปลัยมากกว่าที่เป็นอยู่ มากกว่า Pendulum ที่เป็นอยู่ตอนนี้ละกันนะครับ ก็ปลดออกมาเพื่อนอกจากนั้นนี้แล้วก็คือคนเล่น Pendulum ก็คือเหงาแล้วนะครับ เมื่อไหร่มึงจะไล่ปลดออกมาทีนี่แม่งแก่กว่า All Classic นะครับ <laughs> Emergency Ban ก็ต้องแบบนั่นแหละ ก็อยู่มานานพอสมควรครับ ผ่านมาสักพักก็คงจะต้องได้เวลานะครับ ปล่อยมันออกจากคุกนะฮะให้มันมาโลดแล่นบ้างนะครับ ให้เหล่าสาวก Pendulum ครับ ก็ได้ Monkey Board ไปหนึ่งใบก็อย่าทำให้มันเป็นเวอร์วังอลังการมากแล้วกันนะครับขอร้องไหว้ละ <laughs> ใบต่อไปครับ Mathmech Circular ครับจาก 3 ไป 1 ก็เป็นช่วงที่เป็น deck ที่ระบาดอยู่ พอสมควรนะครับ หลังจากที่ผ่านยุคของ tier 0ไปนะครับ Circular ก็ค่อนข้างจะมีบทบาทขึ้นมา Mathmech Circular นี่แหละยิ่งถ้าใครไม่รู้ครับ ใครเดา feel ไม่ออกก็คือ Master Duel ก่อนที่ tier จะเข้านะครับ ก็นั่นแหละครับ ถ้าไม่มี tier ครับ Mathmech จะโหดมากนะครับแบบเป็นแบบที่ 1 เลยนะครับ Circular จาก 3 ไป 1 ผมว่าเป็น move ที่ถูกนะครับ มันยังไม่ถึงว่าเล่นไม่ได้ครับ ก็แต่มันก็ยังไม่ถึงกับว่าแบบต้องมันจะเป็นต้องแบนขนาดนั้นเพราะว่าถ้าแบนก็จะกลายไปเป็นแบบ Mathmech ยุคที่ไม่มี Circular นะครับ ก็จะไม่อยู่ใน meta แล้วก็จะหลุดไปบ้างนะ Circular นี่ทำให้ deck นี้เก่งขึ้นแบบผิดหูผิดตานะครับ แบบเก่งขึ้นเกินไปนะครับ ก็เลยมีการ ต้องปลดล็อกมันสักนิดนึงไม่ใช่ปลดล็อกล็อกมันกลับมาให้อยู่ในสถานะที่มันแบบ ไม่เก่งจนเกินไปนะครับเพราะว่าอย่างนี้เนี่ยอันนี้ก็กลายบวกหนึ่งเหมือนกันเนี่ยแบบสเปรย์ตัวเองโมซิกมา search เวทนะครับ <laughs> มันเนี่ยส่วนใหญ่ไอ้พวกที่โดนอยู่ใน banlist แม่งจะเป็นพวกแบบการ์ด search ที่บวกเยอะๆอ่ะซึ่ง คือถ้าเกิดไม่คือปริ้นออกมาขายแหละพอเข้าใจนะครับแต่ว่าก็ต้องสุดท้ายก็ต้องมาไล่แบนทีหลังอยู่ดีนะครับเพราะว่าพลังมันเก่งเกินไปแล้วมันทำให้แบบ ติด meta มากเกินไปนะครับจนคนรำคาญนะครับ Limited ใบต่อไปครับ Super Heavy Samurai Soul Piercer ครับจาก3ไป1ก็ ให้ feel เดียวกับ Super Heavy Samurai เมื่อกี้เลยครับตัวเดียวกันนะครับไม่ใช่ตัวเดียวกันก็คือตัวที่โดน limit เหลือ2ใบนะครับ ก็อย่างที่บอกมันกำลังมาแรงนะ engine กำลังพุ่งพรวดนะครับ ก็ limit มันสักนิดนึงนะครับเราจะได้กลับไปสู่สิ่ง deck มันจะได้กลับไปสู่ที่ที่มันควรจะเป็นแล้วกันนะ <laughs> มันไม่ควรจะมาแบบ คุณไม่ควรจะมาแบบนอนตีตอนแบบคุณไม่ควรจะมาปลดล็อก skill นอนตีตอนที่แบบ meta กำลังดุเดือดนะครับอยู่ดีๆมึงก็เข้าร่วมเฉยเลยนะครับ ก็เป็น move ที่ดีครับก็ทำให้มันกลับไปอยู่ในที่ที่มันควรจะเป็นละกันนะครับ ใบต่อไปครับ MX Saber Invoker ครับจาก0ไป1แหมปลดแบน Saber Invoker แล้วนะครับก็อันนี้ก็อยู่โคตรนานเหมือนกันนะ Detach คือถอดวัตถุดิบครับ Spay Monster Level 4 Earth Warrior หรือ Beast Warrior จาก deck นะครับในภาพตั้งป้องกันซึ่งก็เรียกได้ว่าบวกแบบฟรีๆครับเป็น engine แบบฟรีๆเลยของ deck ธาตุดินทั้งหลายที่ใช้ Earth ที่ใช้แบบ Warrior หรือ Beast Warrior นะครับยิ่งเป็นเวล4ด้วยนี่ก็ค่อนข้างจะปลดล็อกได้หลายระดับหลายเลเวลนะครับ <coughs> เราจะไปเล่นอะไรได้บ้างวะ มาโรเช่น่าจะใช้ไม่ค่อยได้นะครับเลเวล4 Earth Warrior กับ Beast Warrior มีแต่ตัวไม่ค่อยดีนะครับส่วนใหญ่ Beast Warrior จะเป็นเลเวล3ด้วย Invoker ก็ลองดูครับว่าคนจะปลดล็อก FTK อะไรประหลาดๆหรือเปล่าออกมาให้ชมนะครับหรือว่ามันอาจจะโหดหินเกินไปนะครับก็ต้องลองดูว่ามันจะมีมอนแบบ ธาตุดินที่เป็นนักรบหรือว่านักรบสัตว์ที่แบบปลดล็อกมาหนึ่งตัวแม่งทำลายทั้งวงตระกูลอะไรเงี้ยก็ ต้องดูอีกทีครับว่ามันจะโหดหินสักเพียงไรนะฮะ มี limited ยังมี limited อีกหรือเปล่ามีครับ Purely Sleepy Memory ครับก็ อย่างที่บอกครับมาแรงเหมือนกันนะครับ Purely จาก3เหลือ1ครับก็ถือว่าเป็น move ที่ก็เรียกได้ว่าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วกันนะมันก็ยังเกิดขึ้นออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับการ limit เรื่องของพวกแบบ Super Heavy Samurai หรือ Purely นะครับซึ่งกำลัง มาแรงในช่วงนี้นั่นเองนะครับ มีอีกเปล่ามีครับ Pot of Prosperity ครับจาก2ไป1ครับแหม รู้สึกเหมือนกับว่าพอติดเชื้อ Master Duel เข้าไปนี่ Pot Prosperity นี่ค่อนข้างจะเริ่มทำพิษนะฮะเมื่อก่อนซื้อมา3ใบเอาใบละ300นะครับตอนนี้ ติดลบไป600แล้วนะ Prosperity ใส่ได้หนึ่งใบครับ มันเก่งเกินไปขนาดนั้นเลยเหรอ ก็แต่ดูค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์ค่อนข้างที่จะชัดอยู่นะ Prosperity เป็นการที่ เล็กเป็นการขุดที่ดีมากเลย ขุดแบบหาแบบ one card combo ได้ดีนะครับ ก็ไม่ตะขิดตะขวงใจครับ เพราะว่า Master Duel มันอยู่ที่หนึ่งมานานแล้วนะครับ แล้วก็ดูจะ balance ดีนะครับ <laughs> ผมว่าอยู่ที่หนึ่งก็น่าจะสมเหตุสมผลอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ชอบครับ ชอบให้แบบออกมามากกว่านี้เลยได้ไหมมึงเพิ่งปริ้นในแบบ RC04 ไปเอง นี่มึงไล่กลับมา limit อีกแล้วเนี่ยนี่กูมี6ใบแล้วเนี่ย ครับ ต่อไปครับ Runic Fountain จาก2ไป1ครับ นี่คือสิ่งที่ผมพูดมาประมาณ 3-4 banlist แล้วว่า Fountain เนี่ยควรจะอยู่ที่1 <laughs> Runic Fountain แม่งคือการที่ควรจะอยู่1ใบมากที่สุดเลย มัน โอ้ กูดีใจมากเลย คือ หลายครั้งนะครับที่ผมพูดมาตลอดนะครับว่าแบบสิ่งแบบเนี้ย Runic Fountain เนี่ย มันไม่ควรจะอยู่ที่2มันควรจะอยู่ที่1เรื่องแบนเนี่ยไม่ได้แน่นอน แบนนี่ Runic แทบจะเล่นไม่ได้เลย เพราะงั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ1ใบครับ ให้แม่งโดน Cosmic แล้วออกไปทีเดียวจบๆนะฮะ แล้วก็มึงก็เล่นแบบปกติไปนะครับ <sighs> ในที่สุดนะฮะหวังว่า list อื่นๆนะครับ TCG หรือว่า Master Duel ครับจะทำตามสิ่งนี้นะฮะมันควรจะอยู่1ใบนะครับ ถ้าอยู่1ใบกูพอจะแบบใจชื้นขึ้นบ้างเวลามึง activate เงี้ยกูจะได้แบบCosmic รอไว้แล้วมึงก็ออกไปแล้วมึงก็ไม่ต้องเล่นอีกเลยนะครับ เป็นการดีครับที่ทำให้มะเร็งหลุดออกไปจาก meta นะครับ <laughs> แต่ก็ยังไม่ใช่ว่ามันแบบหลุดจนเกินไปก็ถ้าคุณจะเล่นคุณก็ take risk เอาเองก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่อะไรหรอกมัน search เมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้ว มันมีแค่ใบเดียวก็พอนะ เหมือนกับไอ้ Full Wonderland Map อะนั่นแหละค่าพอๆกันนะครับ แต่ว่า Fountain นี่น่าจะ search ขึ้นง่ายกว่านะเพราะว่าเวททุกใบเป็นการเรียกเป็นเวท field หมดเลยนะครับ ถ้าคุณจะทำได้นะ โอเค ยังมี limit ไปอื่นหรือเปล่า ไม่มีแล้วครับ เข้าสู่ช่วง banlist และมาเนื้อของอันนี้เลย แบบ service ที่โคนามิเอามาให้เรานะครับ banlist นี้จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ใบแรกเริ่มต้นที่ Kashtira Fenrir ครับ จาก 1 ไป 0 นะฮะ Kashtira ต้องบอกว่าเป็นPankratops on drugs แล้วกัน ถ้าใครรู้ๆกันดีนะครับ Fenrir นี่ค่อนข้างที่จะ โดดเด่นกว่า Pankratops นะครับ deck ไหนที่ใส่ Pankratops ก็เปลี่ยนมาใส่ Fenrir แทนครับ เพราะว่าแม่งเรียก turn แรกได้ครับ ไม่เหมือนแพงเนาะแล้วก็เอฟเฟกก็ค่อนข้างจะดีกว่าด้วยนะครับ จาก1ไป0ครับ เพราะว่า มันด้วยเหตุผลที่ว่ามันออกจะสามัญมากเกินไปด้วยแหละนะครับพอมันเป็นเรื่องของแบบสามัญเกินไปแล้วเนี่ย กลายเป็นว่าทุก deck แม่งใส่กันหมดนะฮะเหมือน Pankratops อะนั่นแหละ ทุกคนแม่งใส่กันหมด แล้วก็มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าแบบเป็นการ์ดที่แบบสามัญมากเกินไปนะครับ จนไม่ดีนะครับ จนมันแบบค่อนข้างที่จะไม่ดี ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วหนึ่งมันยังใส่กันอยู่เลยเพราะงั้นก็เวลาเจอหนึ่งใบแล้วโดนแปะใส่นี่โมโหเหมือนกันนะมันน่าหงุดหงิดเหมือนกันนะ ก็เหลือศูนย์ครับขอบคุณครับดีใจมากครับ ใบต่อไปครับ Super Heavy Samurai Soul Breaker Armor ครับแหมไล่บี้ซามูไรหนักๆเลยนะครับแหมเข้า banlist แบบประมาณ 3-4 ใบนะฮะรวมจากของครั้งที่แล้วด้วยครั้งที่แล้วก็น่าจะโดนหลายใบอยู่นะครับ ก็ <laughs> มันคงต้องมาไล่เก็บตรงนี้แล้วล่ะนะไม่งั้น <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะแบบยังไม่คิดไม่ฝันเลยว่าแม่งจะมาอยู่ใน banlist ได้ จากก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่ไม่เคยมีของ sup ออกมาแบบหลายช่วงเวลาเลยอ่ะแบบไม่ทุกใบแม่งใส่3ได้หมดเลยอยากใส่กี่ใบก็ใส่แล้วพอของ sup ออกมาปุ๊บมึงต้องมาไล่แบนกันอย่างเงี้ย <laughs> ดูคิดดูมันแบบโอ้ มันขนาดนั้นแหละนะ โคนามิทำการ์ดของ sup การ์ดแบบ deck เก่าๆที่แบบพอทำ deck OG ทำของ sup ออกมาให้เก่งเกินไปนะครับก็มีอยู่2อย่างครับก็คือ มันก็ยังกากอยู่เหมือนเดิมถึงแม้ว่ามันจะบวก4บวก5ก็ตามนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเนี่ยครับจะเป็นอย่างเงี้ยเก่งเกินไปจนไม่ต้องมาแบบ เรียบร้อยมาไล่เคลียร์ทีหลังนะครับ ไม่นึกเลยนะเนี่ยว่า <laughs> จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ Soul Breaker Armor ครับจาก3ไป0แล้วก็อันต่อไปครับมีอีกหรือเปล่า Cyber Stein ครับจาก1ไป0อันนี้พอจะเห็นแววแล้วตั้งแต่ TCG นะครับตั้งแต่ Master Duel นะครับก็อย่างที่รู้ๆกันครับสไตล์แม่ง จ่าย100 5,000นี่ไม่ค่อยจะติดตะขิดตะขวงใจอะไรเพราะว่าจ่าย100 5,000ก็เหมือนไม่จ่ายนะครับถ้าเกิดคุณจะชนะนะครับ แล้วก็สเปรย์พวกแบบ มีได้หลาย choice นะครับ เรื่องจากมีหลาย choice นั่นแหละทำให้มันเก่งจนเกินไปนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีการแบบ limit อะไรเลยไม่มีการแบบมีเงื่อนไขอะไรที่ซับซ้อนหรือว่าเงื่อนไขมอนฟิวชั่นที่เรียกได้ครับไม่มีครับอยากเรียกอะไรก็เรียกครับ แถม นั่นแหละครับอยากเรียกอะไรก็เรียกครับจ่าย 5,000 แล้วมึงจะเรียกหาอะไรก็เรียกเลยครับตราบใดที่ไม่เป็นมอนฟิวชั่นนะครับซึ่งมันทำให้แบบมัน power มันมากเกินไปนะครับไม่เหมือน มันจะ feel อาจจะต่างจากMagical Scientist นิดนึงตรงที่ Scientist เนี่ยมัน limit เรื่องมันมีการ limit นะแต่ว่ามัน จ่าย life point แค่1,000เดียวแบบเรียก monster ที่แบบ มีเงื่อนไขที่ว่า6ดาวหรือต่ำกว่าอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือ 5,000 แล้วมึงอยากเรียกอะไรก็เรียกนะครับซึ่ง life point ก็อย่างที่รู้ว่าเกมนี้แม่ง life point ไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีค่าสักเท่าไหร่นะครับตราบใดที่แม่งไม่เท่ากับ0นะฮะ <laughs> ก็ ดีแล้วครับจาก1ไป0นะครับขอบคุณมากครับ เวลาเจอแปลกผมจะได้แบบไม่ต้องมาโมโหอีกต่อไปนะครับ มีหรือเปล่า มีครับ Smoke Grenade ครับจาก3ไป0กูขอบคุณมึงมากเลยตั้งแต่ Master Duel เจอเยี่ยเนี่ย <laughs> กูไม่ไหวก็แม่งจริง คือ ไม่ใช่ว่ามันแบบไม่เก่ง มันไม่ใช่ว่ามันแบบเก่งเวอร์เวอร์วังหรืออะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าแม่งน่ารำคาญสัตว์เวลาแบบกูแปะแล้วบึ้มแล้วดูมือกูเนี่ย มันไม่ควรจะมีอยู่จริงแล้วอะยุคนี้มันไม่ควรจะมีของแบบเนี้ย การดูมือแล้วแบบเอา one card combo กูออกไปเนี่ย แล้วกูจะเล่นยังไงเล่นไม่ได้ ขนาดเมื่อก่อนใช่ไหมเมื่อก่อนยังมีการ์ดแบบประเภทเนี้ยออกมาแบบหลายใบอยู่นะ แล้วก็คือก็ยังโดน limit อยู่ดีถึงแม้ว่า deck เมื่อก่อนจะไม่ใช่แบบ one card combo อะแค่ส่องมือแล้วทิ้งอะแม่งก็เก่งแล้วแค่ ไม่ต้องทิ้งก็ได้แค่ดูมือเฉยๆแม่งก็แบบเก่งแล้วมันก็แบบเล่นรอบเล่นแบบหลอกล่อไม่ให้มันใช้ได้อะไรเงี้ยเล่นหลบเล่นอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะครับ ไม่ควรจะทำการ์ดแบบนี้ออกมาอีกแล้วนะ หลายใบแล้วด้วยตั้งแต่แบบมีหลายใบเลยอะต้องค่อยๆมาตามเก็บนะโคนามิไม่งั้นโกรธนะจริงๆนะครับ ทำได้ดีครับแหม banlist นี่ค่อนข้างที่เรียกได้ว่าแบบ Forbidden นี่ค่อนข้างที่จะเนื้อๆเลยนะครับ อ่ะอันนี้คือผลรวมของ list นะครับ4ใบแรกก็ดูค่อนข้างน่าจะรู้น่าจะชัดเจนนะครับว่า power มันแทบที่จะ สูงลิบลิ่วนะครับใบนึงก็แบบสามัญเกินไปใบนึงอีกที่เหลือก็เกิดแบบเก่งเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับ Limited ก็มีเรื่องของการปลดแบนพวก การ์ด meta เก่าๆนะครับแล้วก็ limit meta ใหม่ๆนะครับ ก็ปลด Monkey Board ปลด Invoker ครับแล้วก็ไป Limit Circular Purely แล้วก็ Fountain ครับส่วน Property ก็ ใบละ300กูไม่เหลือแล้วสิ ส่วน Semi Limit ก็แทบที่จะปลดของเก่าเหมือนกันครับมีแค่ Nerf ของ Super Heavy Samurai นะครับใบเดียวส่วนที่เหลือก็คือ ปลดปล่อย meta เก่าสู่สากลโลกนะครับทำให้ทุกท่านได้กลับมาเล่นกันบ่อยขึ้นนะครับผมโอเคจบแล้วครับสำหรับการ discuss ban list ของประจำไตรมาสนี้ละกันนะครับกรกฎาคม 2023 ครับก็ถ้าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ ban list นี้ก็ลองเขียนคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะจ๊ะ เราจะอ่านนะครับแล้วเราจะค่อยๆรับ feedback จากท่านไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมอยู่จนถึงตอนนี้ครับเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันนะจ๊ะลงวันเว้นวันจ้ะบ๊ายบาย จุ๊บก่อนบ๊ายบาย